จะขลุกขลิกประมาณแบบเนี้ยอร่อย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนกินข้าวกันมาม่าใส่ไข่ สูตรของพี่ต้อมจะชอบกินแบบน้ำขลุกขลิก แล้วก็ พอเส้นมาม่าสุกก็ จะตอกไข่ดิบลงไป แล้วก็ปิดไฟเลย แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้มันในนี่ ให้มันเข้ากัน แล้วมันก็จะประมาณแบบคลุกคลิกคลุกคลิกแบบเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ จะน่ากินมากนี่ค่ะ เป็นมาม่านะคะ วันนี้แล้วก็อกไก่ อกไก่ทอดจะดำหน่อย ดำหน่อย ดำหน่อย มาค่ะกินกัน หิวข้าวอีกแล้ว มาม่าเนี่ยคือแบบ พี่ต้อมจะชอบกินแบบน้ำขลุกขลิก แล้วก็ปิดไฟ พอมันเส้นมันสุกแล้วปิดไฟแล้วก็เอาไข่ลงไปคลุกเนี่ยค่ะ อร่อยช่วงนี้อาจจะแบบว่าฟังพี่ต้อมพูดแล้วจะอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ พี่ต้อม ตอนนี้งงงงงงกับตัวเองอยู่ <laughs> บางทีแบบไม่มีสติจะพูดอะไรลืมเงี้ย ถ้าใครได้เข้ามาดูคลิปก็นะคะ ก็จะเจ้าของช่องก็จะงงๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยช่วงนี้อร่อยมากค่ะ ทุกคนลองไปทำกินกันดูนะคะ ต้มเส้นให้แบบค่อนข้างนุ่มๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องแข็ง ต้มเส้นให้นุ่มเลย แล้วพอนั้น เอาน้ำแค่ขลุกขลิกพอ พอเวลาเสร็จปุ๊บ สุกเส้นสุกก็ตอกไข่ลงไปปิดไฟคลุกๆอร่อยมาก ไก่ไหม้ เนี่ยค่ะมันจะขลุกขลิกประมาณแบบเนี้ย อร่อย ไข่เน้นๆ ช่วงนี้พี่ต้อมบางทียังงงตัวเองเลยนะ บางทีแบบ จะพูดอะไรหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบงงกับตัวเองมาก ติดคอค่ะ มาม่าติดคอหิว รีบกิน แต่ไข่เนี่ยก็คือเป็นไข่ที่แบบว่า ปลอดสารหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่า พี่ต้อมไม่มั่นใจว่า ถ้าเป็นไข่ทั่วไปเนี่ย เราปิดไฟแล้วเราเอาไปคลุกเนี่ยมัน มันจะมีความปลอดภัยสูงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆไข่มันก็สุกนะ เพียงแต่ว่า ยังไงอะ พูดไม่ถูก งง งงมาก อร่อย มันจะคล้ายๆ เหมือนเราทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าไหมโคโบราเออ คาโบนาร่าเออ อกไก่ทอดเองก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ จะดำๆหน่อย อันนี้เบื้องหน้านะคะ ดูดีหน่อย เบื้องหลัง อร่อยมากทุกคน ลองไปทำดูค่ะ มันนัว อิ่มค่ะ ไม่ไหวแล้ว <coughs> เดี๋ยวไก่นี่เก็บไว้กินมื้อกลางวัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าไงฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะ